สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอครูโมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูโมนะคะจะพานักเรียนนะคะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะคะ ใน part ที่ 3 ค่ะ ซึ่งยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูแตงโมนะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันในเรื่องนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนาะแล้วก็การละลายสารในน้ำแต่ก่อนอื่น ครูโมขอให้เด็กๆทุกคนเนี่ยทบทวนความรู้เก่ากันก่อนว่าเราคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรกันบ้างในคาบที่แล้ว ที่เราเรียนใน Google Meet กันเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างคะในคาบที่แล้ว เราเรียนเรื่องอะไรคะรูปแบบการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะคะ มีอยู่ทั้งหมดกี่รูปแบบคะลูก มีอยู่ 6 รูปแบบใช่ไหมคะค่ะ ใน 6 รูปแบบนั้นมีอะไรบ้างคะ มีการหลอมเหลวนะคะ 1 การหลอมเหลวนะคะ การแข็งตัวค่ะ 2 นะคะ ก็คือการระเหยนะคะ 3 ก็ <laughs> 2 ไปแล้วใช่ไหมลูก 3 คือการระเหยนะคะ 4 ก็คือการระเหิดนะคะ การระเหิดจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ คือการระเหิดแบบดูดความร้อนกับการระเหิดแบบคายความร้อน หรือการระเหิดกลับนั่นเองนะคะ นักเรียน แล้วก็การควบแน่นนะคะ ทั้งหมดเป็น 6 รูปแบบนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงสถานะสารนะคะ นักเรียน วันนี้มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่างเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะสารเนี่ยนะคะ สถานะของสารนะคะ ก็ถือว่าอยู่ใน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ หรือภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ physical change นะคะ physical change นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ แล้วก็มีแบ่งออกมาเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางสถานะนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการละลายของสารในน้ำนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อถูกละลายน้ำนั่นเอง การละลายเนี่ยคือ มันไม่จำเป็นนะคะ นักเรียนว่าจะต้องเป็นน้ำอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่แบบช่วยทำให้ตัวสารเนี่ยนะมันเกิดการละลายนะคะ การละลายก็เหมือนเป็นการที่นำสารอย่างน้อย 2 ชนิดขึ้นไปนะคะ มาผสมกันนะคะค่ะต่อมาการเปลี่ยนแปลงของสารก็จะแบ่งออกมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนอะก็ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ chemical change นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้สารนะคะ เปลี่ยนสภาพนะคะ จากสารเดิมมาเป็นสารที่ใหม่ขึ้นนะคะ ที่ออกมาหลังจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะกลายเป็นสารแบบใหม่นะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองค่ะนักเรียน ไปกันค่ะ ค่ะ เรื่องคราวที่แล้วที่เราเรียนคือเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารใช่ไหม ส่วนต่อมาครูจะยกตัวอย่างเกริ่นๆก่อนเนอะว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นอะไรคะ เรื่องที่เราเรียนกันตอนป.4 เลย เกี่ยวกับเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ คือพืชเนี่ยได้รับแสงแดดเข้าไป ได้รับพลังงานเข้าไปนะคะ แล้วก็ได้รับเกี่ยวกับพวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม และน้ำ H2O นะคะ สิ่งที่ได้ออกมาคือออกซิเจนนะคะ แล้วก็ กลูโคสนะคะน้ำตาลกลูโคสเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้าไปกับสิ่งที่ออกมาจะไม่เหมือนกันนั่นคือปฏิกิริยาทางเคมีสิ่งที่เข้าไปกับสิ่งที่ได้ออกมาจะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนนะคะแน่นอนว่าสมมุติ ครูเอา A กับ B รวมกันนะคะแต่สิ่งที่ได้ออกมาเป็น C แต่ถ้าครูเอา A กับ B รวมกันแต่สิ่งที่ได้ออกมายังเป็น A กับ B อันนี้เขาเรียกว่ากายภาพแหละแต่ถ้า A กับ B รวมกันเอาออกมาเป็น C เฉยเลยอันนี้แหละคือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือเข้ากับออกไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนคือก็คือง่ายๆคือก่อนและหลังเกิดการเปลี่ยนแปลงสารจะไม่ใช่สารแบบเดิมจะมีการเปลี่ยนสภาพของสารนะคะค่ะและอีกตัวอย่างหนึ่งคือการขึ้นสนิมของเหล็กนั่นเองการขึ้นสนิมเราเคยเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้กับผันกลับไม่ได้ใช่ไหมลูก นะคะอันนี้ก็คล้ายๆกันเนอะนักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้คะนักเรียน ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบผันกลับไม่ได้ใช่ไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนในเรื่องการละลายของสารในน้ำนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะองค์ประกอบของมันมีอะไรบ้าง มาดูก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาครูขอถามนักเรียนก่อนนะคะว่า ในรูปที่ครูให้ดูเนี่ยครูมีแก้วน้ำหนึ่งใบนะคะลูกครูมีแก้วน้ำหนึ่งใบและมีอะไรมากมายเต็มไปหมดเลยคุณครูอยากถามเด็กๆทุกคนเลยค่ะว่านักเรียนคิดว่าอะไรเอ่ยที่แบบ มันสามารถที่จะแบบละลายในน้ำได้บ้างอะนักเรียนช่วยตอบคุณครูหน่อยได้ไหมว่ามันสามารถที่จะละลายในน้ำได้บ้างมีอะไรบ้างอะในรูปนี้มีอยู่กี่อย่างเนี่ยลูกมีอยู่ทั้งหมดอะไรคะ1 2 3 4 5 6นะคะมี6อย่างด้วยกันคุณครูอยากรู้จังเลยว่าใน6อย่างเนี่ยมีอะไรบ้างคะนักเรียนที่แบบละลายในน้ำได้บ้างอะลูก ช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณครูให้เวลาทุกคนในการคิดนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะนั่งคิดตามนะ ช่วยกันคิดหน่อยนะคะลูก นับ1 2 3 4 5หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือเกลือค่ะเกลือก็เกิดการละลายในน้ำได้นะคะและอะไรอีกคะน้ำตาล ครูเอาน้ำตาลทรายมาเลย <laughs> ก็เกิดการละลายในน้ำได้นะคะและอะไรอีกสุดท้ายแอลกอฮอล์ทุกคนงงทำไมแอลกอฮอล์ถึงละลายในน้ำได้ ทุกคนเคยเห็นแอลกอฮอล์ที่เราซื้อกันทุกวันนี้ไหมคะลูกแอลกอฮอล์ที่แบบเป็นสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยนักเรียนคะถ้านักเรียนสังเกตตรงฉลากนะคะนักเรียนจะรู้ได้เลยว่าแอลกอฮอล์บางยี่ห้อบางชนิดนะคะเขาจะมีฉลากบอกนะคะแล้วเขาก็จะเขียนกำกับว่ามันผสมกับน้ำนะคะเพราะฉะนั้น แอลกอฮอล์ทั่วๆไปนะคะก็สามารถทำให้เกิดการละลายน้ำได้นะคะบางชนิดสามารถทำให้เกิดการละลายน้ำได้และบางชนิดก็อาจจะไม่ได้ละลายในน้ำหรือว่าละลายได้ยากนะคะเพราะว่ามันมีคุณสมบัติการละลายน้ำที่ค่อนข้างที่จะยากกว่าแอลกอฮอล์บางยี่ห้อหรือบางแบบนะคะที่แบบ ละลายในน้ำได้ดีนะคะ ค่ะ แล้วไอ้3อันที่เหลือล่ะคุณครูลืมเลย3อันที่เหลือละลายในน้ำได้ไหมกรวดหินละลายในน้ำได้ไหมลูกไม่ได้นะคะทรายล่ะคะ ไม่ได้นะคะน้ำมันพืชอะลูก น้ำมันพืชยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะคะไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะเมื่อเทลงไปก็คือเห็นเลยว่ามันแยกชั้นได้แน่นอนนะคะ ค่ะต่อไปไปดูกันค่ะ ค่ะต่อมาขึ้นเรื่องกันเลยดีกว่านะคะเกี่ยวกับการละลายของสารในน้ำนะคะ การละลายก่อนอื่นคุณครูโมขอบอกก่อนนะคะว่าการละลายเนี่ยคือการนำสารสองชนิดนะคะมาผสมกันนะคะลูกเราก็จะได้สารที่ออกมาเป็นแบบเนื้อเดียวกันนะคะ ได้ออกมาเป็นเนื้อเดียวกันแปลว่า ขึ้นชื่อว่าละลายแน่นอนว่าตัวที่ถูกละลายเนี่ยมันละลายแน่นอนสิ่งที่ออกมาก็คือเหมือนเนื้อเดียวกันเลยอันนี้คือ การที่นำสารเนี่ยมาละลายนะคะเพราะนั้นคุณครูมีตัวอย่างออกมาก็คือมีเกลือ นะคะครูเอาเกลือไปละลายในน้ำแก้วนี้ นักเรียนดูสิคะว่า อะไรเนี่ยเป็นตัวที่ถูกละลายคะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าอะไรเอ่ยเป็นตัวที่ถูกละลายคะ แน่นอนว่าเกลือจะต้องเป็นตัวที่ถูกละลายและตัวทำละลายคือใครคะลูกตัวที่แบบ ไปทำให้เกลือมันละลายน่ะคืออะไรน้ำใช่ไหม น้ำคือตัวทำละลายนะคะและเกลือคือตัวถูกละลายนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนป.5 ของครูนะคะต่อมา ไปกันต่อค่ะอันนี้เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนควรรู้นะคะนักเรียนสามารถ stop ไว้นะคะแล้วก็ จดลงในสมุดนะคะแต่คุณครูโมจะอธิบายให้ง่ายๆและเข้าใจนะคะคือตัวแรกกันก่อนเลยตัวทำละลายภาษาอังกฤษอ่านว่า solvent ค่ะ solvent นะคะ solvent นะคะเป็นตัวทำละลายตัวทำละลายนะคะคือสารที่มีความสามารถนะคะในการละลายตัวถูกละลายเมื่อนำมาผสมกันนะคะอย่างคราวที่แล้วคือตัวทำละลายคือน้ำใช่ไหมลูกน้ำคือ solvent นะคะที่ทำการละลายตัวเกลือนะคะ ต่อมา ตัวถูกละลายคืออะไรคราวที่แล้วตัวถูกละลายคือเกลือใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกลือถือว่าเป็นสารนะคะที่สามารถละลายได้ในตัวทำละลายนะคะและตัวถูกละลายเนี่ยนักเรียนเห็นไหม ไปปลายเลยเขาบอกว่าจะผันตรงกับความเข้มข้นของสารละลายอ้าวมีคำมาเพิ่ม2คำเลยงงเลย 3-4 คำเลย อ่ะคุณครูขอย้ำคำว่าผันตรงนะคะ ผันตรงนะคะในศัพท์วิทยาศาสตร์ถ้านักเรียนเจอคำว่าผันตรงจดตามนะคะคำว่าผันตรงนะคะลูกคำว่าผันตรงในที่นี้นะคะคือ อารมณ์แบบว่าถ้าตัวทำละลายมาก แน่นอนว่าความเข้มข้นต้องมากตาม นะคะถ้าตัวทำละลายน้อยความเข้มข้นต้องน้อยตาม คุณครูโมจะยกตัวอย่างนะคะสมมุติ มีน้ำเปล่าเลยค่ะ250มิลลิลิตรนะคะและมีน้ำแดงเฮลบอยของเราเลยลูก มีอยู่20มิลลิลิตรนำมาผสมกัน นะคะและมีอีกแก้วหนึ่งที่มีน้ำเปล่าอยู่250มิลลิลิตรและมีน้ำแดงอยู่50มิลลิลิตร คุณครูโมอยากถามจังเลยค่ะว่าน้ำแก้วไหนล่ะ มันมีน้ำแดงแบบ20มิลลิลิตรกับ50มิลลิลิตรนักเรียนคิดว่าน้ำแดงแก้วไหนล่ะที่มันจะแบบ มีความเข้มข้นมากกว่าความเข้มข้นหรือแบบมีความหวานมากกว่าลูกก็ต้องน้ำแดงที่มันผสมที่มันมีอยู่50มิลลิลิตรผสมกับน้ำ250มิลลิลิตรใช่ไหมลูกคือปริมาณของตัวถูกละลายมันเยอะฝ่าเพราะฉะนั้นตัวถูกละลายคือน้ำแดงเฮลบอยของเราส่วนน้ำเปล่าคือตัวทำละลายเพราะฉะนั้น เมื่อน้ำแดงเฮลบอยของเรามันเยอะกว่าความหวานมันจะมากกว่านะคะ ตัวความหวานเนี่ยแหละค่ะคือความเข้มข้นของน้ำแดงนะคะคือความเข้มข้นของสารละลายนะคะนักเรียน แล้วคำว่าสารละลายคืออะไรเรามาดูบรรทัดถัดไปค่ะสารละลายภาษาอังกฤษอ่านว่า นักเรียนรู้ไหมภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร อ่านว่า solution นะคะ solution นะคะเป็นคำภาษาอังกฤษที่แปลว่าสารละลายนะคะคือสารที่มีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะลูกอย่างน้ำแดงของเราเลยที่คุณครูยกตัวอย่างน้ำแดงเมื่อมันผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนจะมองเห็นเป็นแบบเป็นน้ำสีแดงๆเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะจะไม่มีการแยกชั้นใดทั้งสิ้นอันนี้คือสารละลายนะคะสารละลายจำเป็นจะต้องเป็นสารที่มี ความเป็นแบบเป็นเนื้อเดียวกันนะคะจึงมองเห็นแบบมองปุ๊บเลยแบบดูเป็นเนื้อเดียวกันดูเหมือนไม่รู้เลยว่ามันจะมีส่วนผสมอะไรอะไรอย่างนี้นะคะความเข้มข้นอันนี้คุณครูโมยกตัวอย่างไปให้แล้วนะคะแต่ความหมายความเข้มข้นคือความเข้มข้นของสารละลายนะคะจะผันตรงกับตัวละลายนะคะตัวละลายนะคะที่ใส่ลงไปนะคะอันนี้ครูขออภัยด้วยนะคะครูเขียนผิดเป็นตัวละลายนะคะลูกตัวถูกละลายนะลูกนะ ค่ะอันนี้หนูสามารถหยุดแล้วก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะต่อมา สารเนื้อเดียวคืออะไรสารเนื้อเดียวเป็นสารที่เราเนี่ยมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเราจะแยกไม่ออกเลยว่ามีส่วนผสมอะไรอันนี้คุณครูโมยกตัวอย่างไปให้แล้วเนาะอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่อง solution นะคะสารเนื้อเดียวคือสารละลายนะคะ ค่ะต่อมาขออนุญาตไปต่อนะคะ นักเรียนคิดว่า เอาแล้วให้เด็กคิดอีกแล้ว นักเรียนคิดว่าตัวทำละลายเนี่ยเป็นอย่างอื่นได้ไหมนอกจากน้ำเป็นอย่างอื่นได้นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกน้ำมันก็ได้นะคะ สบู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำเป็นแอลกอฮอล์ก็ได้ เอาแอลกอฮอล์ไปละลายอะไรก็ได้นะคะ คือสารบางอย่างมันสามารถละลายด้วยแอลกอฮอล์ได้นะลูกเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำนะคะ แต่แน่นอนเมื่อมาผสมกับตัวถูกละลาย แน่นอนว่าตัวทำละลายจะต้องมีปริมาณที่มากกว่าแน่นอนนะคะ ต้องมีปริมาณที่มากกว่านะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเดินทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ แต่คราวที่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการละลายของสารในน้ำใช่ไหมแล้วต่อมาเราจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ซึ่งมีตัวอย่างที่ครูบอกไปแล้วเนาะการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แล้วก็การที่เหล็กขึ้นสนิมเนาะก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ คือเข้ากับออกไม่เหมือนกัน เข้ามาเป็นอีกคนหนึ่ง ออกไปก็เอาออกไปอีกคนหนึ่ง เข้ามาสวยออกไปสวยกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ คือเข้ามาเป็นอีกคน ตอนออกก็เป็นอีกคนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะครูจะเปรียบเทียบแบบนี้ประมาณว่าแบบเข้ามา เป็นอีกคนหนึ่งเป็นสารอีกแบบหนึ่งพอเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเรียบร้อยจุดเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกไปเป็นสารอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่มีรูปร่างเหมือนกับแบบเดิมเลยนะคะ ก็คือแบบ ไม่ได้มีรูปร่างเหมือนแบบเดิมอะลูก คือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพของสารไปเรียบร้อยแล้วจนได้เป็นสารใหม่นะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะลูกนะ อันนี้ก็คือครูโมพยายามยกตัวอย่างที่มันดูง่ายและเข้าใจนะคะ เพราะนั้นถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถทักมาสอบถามได้นะคะ หรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะลูก ค่ะ ต่อมา อันนี้ครูยกตัวอย่างเป็นการสังเคราะห์ด้วยแสง อันนี้ออกสอบโอเน็ตแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องสูตรการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ อันนี้ครูพยายามแนบสูตรมานะลูก คืออันจริงทั้งทุกอย่างที่ครูสอนในหลายๆสไลด์ในหลายๆเรื่อง คือออกสอบเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนแบบพยายามจดๆด้วยเนาะ ครูจะไม่บังคับนะคะว่าจะจดหรือไม่จด แต่ นักเรียนคือครูอยากให้จดอะเพราะว่าคือหนูอาจจะได้ทบทวนไปด้วยเนื้อหาไปด้วยดูไปด้วยตาดูมือจดนะ เพราะฉะนั้น หนูจะได้แบบฝึกไปด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อหามันออกสอบออเน็ตเนาะ บางทีไม่ออกสอบออเน็ตแต่ก็จะออกสอบเกี่ยวกับพวกสอบเข้าป.1 เนอะ เพราะตอนนี้หนูอยู่ป.5 แล้วนะคะ หนูครูก็อยากแบบให้ลูกๆของครูนี้มีที่เรียนดีๆเนาะ ก็พยายาม ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ป.5 แล้วนะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะลูก อย่างเช่นเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ คือเข้ามาเป็นอะไรคะ นี่ดูเลยค่ะ ตัวอักษรสีแดงเลย เข้ามาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม CO2 CO2 พูดดีๆหน่อย พูดแบบอินเตอร์หน่อย CO2 นะคะ แล้วก็ออกไปเป็นอะไรลูก ออกไปเป็นอะไรคะ กลูโคส ออกไปเป็นกลูโคส แล้วก็นี่เหมือนกันน้ำ H2O เข้ามาเป็น H2O ออกไปเป็นอะไร O2 ออกซิเจนนะคะ O2 ออกซิเจน นี่ดูอย่างกับตัวนี้เลยค่ะ ในสมการตอนเข้าในกรอบสีม่วงนะคะลูก ตอนเข้าเป็น CO2 บวก H2O ตอนออกไปเป็นอะไรคะ C6H12O6 คืออะไร กลูโคสนะคะจำไว้เลย เนี่ยไฮไลท์หนักๆไปเลยนะคะว่า C6H12O6 คือกลูโคสนะคะ นักเรียนทุกคนค่ะ คือกลูโคสนะลูกนักเรียนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมต้องออกตรงนี้มันมีน้ำด้วยอะ <laughs> น้ำในที่นี้นะคะ คืออะไร นักเรียนงงไหม คือไอ้ตรงนี้คือน้ำที่เกิดการคายน้ำออกมาแล้วส่วนตัวนี้คือออกซิเจนที่เอาออกมาจากต้นพืชให้เราเนาะ พืชมันจะคายออกซิเจนออกมาให้กับมนุษย์นะคะ เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัว ใครบอกว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัว วิทยาศาสตร์คือเรื่องใกล้ตัวนะคะลูก เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนในวิทยาศาสตร์นะ เพราะว่าตอนแรกครูก็เข้าใจแหละว่ามันยาก มันจดเยอะ วิทยาศาสตร์มันจดเยอะ มันจดเยอะมาก แต่ถ้าพวกหนูเข้าใจ และถ้าพวกหนูแบบเข้าใจอ่ะ เข้าใจมันอ่ะ พวกหนูก็จะทำได้นะคะ วันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้าง มาสรุปความรู้กันดีกว่าค่ะลูก วันนี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการละลายของสารในน้ำ การละลายของสารในน้ำมีองค์ประกอบเป็นอะไรคะ ในสารในน้ำอ่ะ สาร1แก้ว1บีกเกอร์ที่เราทำการละลายเรียบร้อยมีอะไรบ้าง มีตัวทำละลาย ภาษาอังกฤษอ่านว่า solvent นะคะ ตัวถูกละลายที่2ภาษาอังกฤษอ่านว่า solute นะคะ รวมกันเป็นสารละลาย ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรลูก solution นะคะ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเปลี่ยนแปลงทางเคมีอย่างที่ครูบอกแล้วหลายรอบ 3 รอบแล้ว ถ้ารอบนี้ก็คือรอบที่3แล้วก็คือเข้าอีกคนนึง ออกก็อีกคนนึง เข้ามาเป็นสารหนึ่ง ตอนออกไปก็เป็นอีกสารหนึ่ง เพิ่มมาอีกก็ยังมีนะคะ แต่ว่าเข้ากับออกเนี่ยไม่ใช่สารที่เป็นแบบเดียวกันนะคะลูก มันเกิดการเปลี่ยนสภาพและแปรสภาพสารนะคะ วันนี้เราคุยกันมานานมากแล้ว คนเริ่มเบื่อแล้วนะคะ วันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะ ไม่จำกัดเวลานะคะ คือสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการละลายของสารในน้ำ โดยให้นักเรียนเนี่ยเลือกตัวถูกละลายเองได้เลยนะคะ ว่าหนูอยากจะเอาอะไรมาละลายน้ำ ทำได้เลยนะ เพราะนั้นหนูอ่านกรอบข้างล่างนะ ครูไม่อยากอ่านค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ พยายามส่งงานกันเยอะๆเนาะ ห่วงคะแนนตรงนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะลดงานแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะให้ทุกคนแบบพยายามส่งด้วยเนาะ เพราะว่า มันคือคะแนนนะคะเผลอๆวันนี้เราอาจจะต้องแบบเรียนแบบนี้1เทอมเลย แล้วถ้าหนูไม่ส่งงานคือหนูจะไม่มีคะแนนเลยนะลูกแล้วครูก็ไม่รู้จะสรรหาคะแนนไหนมาจากหนูมาให้หนูด้วย นะคะ เพราะนั้นดูแลตัวเองนะคะ ครูดูแลหนูเท่าที่ครูสามารถจะช่วยได้และแก้ปัญหาได้ แต่ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับตัวหนูนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคาบหน้านะคะ ในเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่4บ๊ายบาย